นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี อิมัสสะนิโร
อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทันเยวะ สาธุกัง โยนิโส มนสิกโรติ อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปาทา อิทังอุปัชชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะวิโรธา
วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะ เป็นวันที่จะเผาร่างนะ รูปขันธ์ของ โยมพ่อนะ โยมอาวิทย์สวัสดิผล โยมพ่อก็เป็นถ้าดูย้อนอดีตแต่ก่อนก็เป็นคนที่ถ้ามี โภคทรัพย์ปัจจัยนี่ชอบทำบุญนะ มาทำบุญนี่เยอะ แต่ก็บุญอย่างเดียวจริงๆเราจะไม่รู้วิธีวางจิตในการให้ทานนะ โยมพ่อนี่ก็ ก่อนจะมาพักที่นี่ก็พัก ที่บ้านมีพักอพาร์ตเมนต์ ช่วงนั้นก็มี โยมตานะตัวแทนคณะศิษย์ที่ไปคอยดูแลนะจัดอาหารให้เป็นประจำนะ แล้วก็โยมพี่สาวนะ โยมแม่นะก็เลยอ่ะเนี่ยขอเป็น น้อง น้องเล็กนะของครอบครัวนะ แล้วก็ได้ ไปมาหาสู่กันแล้วก็ ก่อนโยมพี่ออส สิ้นชีวิตเนี่ยก็ฝากฝังให้ดูแลพระพี่ชายด้วยนะ มักจะพูดว่า you are my princess นะ อันนี้เป็นประโยคที่เขาพูดเรื่อยๆก็ดูแลกันมาโยมตาก็จะไปดูแลโยมพ่อตั้งแต่ช่วง อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ช่วงนั้นเราก็ตื้อให้มาอยู่ที่วัดแล้วล่ะนะแต่ก็ยังจะไม่มาจนกระทั่งพอมาอยู่ที่นี่นะก็ได้หมุนเวียนกันมาดูแลนะ ตอนโยมพี่ออสก็ ดูแลจนกระทั่งโยมพี่ออสเสียชีวิตนะไปหมดคนดูแลไปอีกหนึ่งโยมพี่เล็กโยมพี่อูดก็ดูแลต่อเหตุปัจจัยส่วนหนึ่งก็มาจากโยมพ่อด้วยถ้าโยมพ่อตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ได้ก็คงจะไม่ได้มีที่ผืนนี้นะ พรรษาปีนี้ก็จะเข้าสามสิบมันเร็วมากก็ยังนึกว่าเพิ่งบวชอยู่เหมือนเหมือนกันนะ นึกว่าเพิ่งมาอยู่ที่นี่ไม่ไม่รู้สึกถึงความนานแต่ละคนก็ เอ่ออยู่กันมาหลายๆปีตอนนี้นานสุดก็ตัวแทนคณะศิษย์นะ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ นี่ก็โยมคำปันแก้วน้อยนะ พระครู <laughs> ก็ได้ มาช่วยดูแลกันนะโยมตนตอนนี้เป็นไวยาวัจกรนะอดีตสจชัยนาทนะอืม นะ แต่วันนี้ก็ภูมิใจที่โยมพ่อผิวพรรณผ่องใส <laughs> เท่มากนะอืม แล้วก็ ตัวเราก็ได้ส่งมารดาบิดาเรียบร้อยนะมารดาก็ผิวพรรณผ่องใส ตามมาด้วยโยมพี่ออสก็ผิวพรรณผ่องใส ตามมาด้วยโยมพ่อก็ผิวพรรณผ่องใสนะ จบสังสารวัฏปิดฉากสังสารวัฏแบบงดงามนะ งดงามพระศาสดาก็ทรงรับรองเองว่า ผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ย นะ คุณสมบัติเขาคือปัญจนังโอรัมภาคิยานังสัญโยชนานังปริคยา ห้าสังโยชน์เบื้องต่ำสิ้นนั่นคือพระอนาคามีบุคคลนี่คือความสวยงามความงดงามว่าจบกิจของสังสารวัฏนี้นะมีที่สุดภพชาติมีที่สุดละและนี่คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายของทุกคนคือกลับไปสู่สภาพเดิมของตัวเองนะคือสภาพที่ไม่เกิดอชาตังอภูตังอกตังอสังขตังนี่โยมพี่ออสชอบมากนะอืม ใครไปเยี่ยมนะ โยมตาไปเยี่ยมก็จะต้องอ่าต้องบอกอชาตังอภูตังอากตังอสังขตังเตือนตลอดอาจารย์ก็มีอยู่ช่วงที่ป่วยนะป่วยเยอะหลังจากเป็นมาลาเรียเป็นอะไรเนี่ยนะกระพ้องกระแป้งร่างกายนี่ก็ต้องอนุโมทนากับโยมตาเนี่ยทำอาหารนะ ดูแลด้านสุขภาพมาหลายปีมากนะ นะเดินบิณฑบาตก็ต้องพักไประหว่างทาง ไปเดินแล้วไปแอบนั่งพักหมดแรงหมดมีแรงก็เดินต่อนิดนึงเอาหมดแรงก็นั่งจนมีอยู่วันเนี่ยไปล่วงตรงหลังบ้าน โยมทิ้งก็ ขาหมดแรงสองขาไปเฉยๆล้ม ก็อาจารย์ ก็ไม่รู้จะอยู่อีกกี่ปีเนาะ อืม เอ่อ มันก็ จัดเป็นขาลงแล้วล่ะนะอืมขาลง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 ไปเรื่อยๆนะก็ขวนขวายกันละกันนะตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติ นะกัน อยู่เท่าที่อยู่ได้นะ ภิกขุเราก็ต้อง หรือเราทุกคนนะจะเป็นภิกขุหรือไม่ภิกขุก็ตามต้องพร้อมที่จะตายอยู่ตลอดนะมรณสติต้องมีตลอด ระลึกตลอด หลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยนามไม่ได้กล่าวถึงทุกคนก็มีส่วนร่วมในการดูแลนะ อาจารย์แล้วก็วัดนาป่าพงแล้วก็คณะสงฆ์ นะกล่าวไม่หมดหรอกตอนนี้ เกี่ยวข้องกับมหาชนนะ ทุกคนก็ถือว่ามีคุณูปการมีอุปการะมากนะต่อ คณะสงฆ์นะนี่คือคุณธรรมอันหนึ่งที่จะเป็นความเจริญทั้งตัวเองแล้วก็หมู่คณะ คือต้องเป็นผู้อดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนโดยความเคารพหนักแน่น นะตรวจสอบตนเองว่าตนเองเนี่ยทำหน้าที่ของลูกศิษย์ได้บริบูรณ์หรือยัง ไปดูในเรื่องทิศหกธรรมะพื้นฐานเนี่ยประธานท่านว่ายังไงก็ว่าไปตามนั้นนะดีไม่ดีท่านก็รับผิดชอบเราก็ไปซ้ายไปขวาตามนั้นวันนี้เราทำหน้าที่ของลูกศิษย์ที่ดีหรือยังฆราวาสที่ดีหรือยังอุบาสกอุบาสิกาที่ดีหรือยังเราทำหน้าที่ของความเป็นสมณะที่ดีหรือยังทุกคนต้องกลับไปตรวจสอบตนเองพุทธเจ้าก็ให้ทำตัวให้เป็นผู้ใหม่อยู่เสมอหรือว่าถ้าใครเป็นผู้ใหม่มาก็ลองไปหาฟังเอานะในช่อง YouTube Facebook ซึ่งตอนนี้ก็ได้ นะตัวแทนคณะศิษย์โยมตาเนี่ยมาทำช่อง พุทธวจนะเดียวนะให้ตอนนี้เข้มแข็งขึ้นมาแล้วก็โยมเคนเนี่ยซึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่ติดอันดับประเทศเหมือนกันนะก็เชียร์สนับสนุนโยมตาน่าดูแล้วก็บอกว่าตอนนี้ประชาสัมพันธ์ของพุทธวจนะเรียวเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็ให้การสนับสนุนเต็มที่งานการคณะสงฆ์นะงานทุกๆเรื่องอาจารย์เคยไปดูใน statement บางท่านห้าบาทสองบาทสิบบาทสามสิบบาทน่าชื่นใจแบบโอ้โห คือ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเห็นแล้วน้ำตาจะไหลว่าเขาอยากทำบุญนะนะแต่เขาไม่มีเขาก็ทำน้อยเขาก็ทำทำตามสติกำลังจริงๆอืมชื่นชื่นชมมากอยากทำบุญ แต่บุญกิริยานะถ้าเรามีความรู้ทานก็ได้ศีลก็ได้รักษาศีลไม่ต้องเสียเงินสักบาทได้เยอะด้วยแล้วบุญกิริยาด้วยการภาวนาอยู่กับลมหายใจชั่วลัดนิ้วมือเห็นเกิดดับนี่ได้มากกว่าทั้งหมดที่ทำมา อย่าลืมนะตอบแทนด้วยการให้ท่านมีศรัทธาศีล จาคะปัญญาสี่ข้อทำสี่ประการตอบแทนท่านเป็นการตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดขออนุโมทนากับ นะทุกๆคนทั้ง ภิกขุแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาวันนี้ยัง ได้เสียสละเวลากันมานะแสดงความ รู้สึกถึงความเคารพคารวะนะก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกคนในครั้งนี้นะ ก็ขอให้ บุญกิริยาทั้งหลายที่พวกเราได้ทำจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้ รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการและได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ